สวัสดีครับ วันนี้สองเราสตอรี่ขอเสนอไอติมผัดครับ ไม่ได้ใช้ความร้อนในการผัดนะครับ วิธีการผัดจะเป็นอย่างไรก็เชิญชมได้เลยครับ ขั้นตอนแรกก็เลือกรสชาติของไอติมก่อนนะครับ มีช็อกโกแลต ชาเขียว วานิลา ชาโค และโยเกิร์ตให้เลือกครับ ขั้นตอนนี้เราเลือกเป็นโยเกิร์ตนะครับ ขั้นตอนที่2เลือกส่วนผสมได้อีก2อย่าง เราเลือกสตรอเบอรี่และกล้วยหอมครับ โยเกิร์ตผสมกับสตรอเบอรี่และกล้วยหอม เทลงไปบนกระทะที่เป็นเครื่องทำความเย็นครับ จากนั้นก็เป็นการทำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับ และสุดท้ายก็ทำให้เป็นแผ่นบาง ตัดแบ่งให้เป็นชิ้นกำลังดี แล้วม้วนไว้รอเสิร์ฟครับ แผ่นนี้ตัดได้6ชิ้นครับ จัดใส่ถ้วยเสร็จแล้วก็แต่งหน้าตามที่ลูกค้าเลือกครับ ไอติมผัดโยเกิร์ตกล้วยหอมของเราก็พร้อมรับประทานครับ ถ้าท่านใดชอบวิปครีมก็เลือกเพิ่มวิปครีม ก็จะมีความสวยงามน่ารับประทานเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ร้านนี้อยู่ที่ตลาดนัดเย็นวันจันทร์เซียร์รังสิตครับ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ